สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Zero to Profit Podcast ครับซีซั่น1ครับผม Podcast ที่ว่าด้วยเรื่องบัญชีภาษีที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจครับสำหรับซีซั่น1ตอนแรกนี้นะครับ เราจะว่ากันด้วยของมือใหม่หัดตั้งธุรกิจครับผมอยู่กับผมครับ พี่หนอม TAXBugnoms ครับ แล้วก็น้องนุช Zero to Profit ครับสวัสดีน้องนุชจ้า
สวัสดีค่ะ พี่หนอมนุชเองนะคะ จาก Zero to Profit ค่ะสำหรับ พอดแคสต์ EP นี้เนี่ยเราจะมาเริ่มกันด้วยของเรื่องของการทำธุรกิจนะคะ ว่าทำธุรกิจมาสักพักแล้วเนี่ยเมื่อไรเราควรจะเปิดบริษัทดีค่ะพี่
หรือพูดง่ายคือแบบจดบริษัทเมื่อไหร่เนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่าต้องจดเมื่อไหร่ยังไงใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่
พี่เริ่มคำถามแล้วกันนะพี่ขออนุญาตเป็นคนถามนุชแล้วเราคุยกันแลกเปลี่ยนกันนะครับโอเค
ได้ค่ะพี่
หลายคนเริ่มแบบนี้ก่อนคือส่วนใหญ่ที่เราเจอกันนะทั้งบัญชีภาษีเราเจอคำนี้ก็คือหลายคนอยากมีบริษัทของตัวเอง
อือฮึ อือฮึ
คำถามที่เขาถามบ่อยก็คือเมื่อไหร่ดีครับที่เราควรจะมีบริษัทของตัวเอง
คำถามเนี้ยก็ค่อนข้างตอบยากนิดนึงอ่ะพี่แต่ว่าเอาจริงๆแล้วอ่ะการมีบริษัทของตัวเองต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนว่ามันเหมือนกับการที่เราเนี่ย เริ่มต้นชีวิตใหม่ในรูปแบบของนิติบุคคลนะคะซึ่งเราควรจะเริ่มต้นเมื่อไหร่ในความคิดนุชน่ะเรามองว่าควรจะเริ่มต้นเมื่อเราพร้อมนะคะแล้วก็เราจริงจังมากพอเพราะว่าอะไรรู้ไหมเอ่ยเพราะว่าการที่เราจดบริษัทอะค่ะมันจดง่ายมากเลยพี่แต่ว่าเวลาเลิกอะแม่งเลิกยากมากเลยอะซึ่ง
อืม ใช่
มันก็จะมีกระบวนการขั้นตอนต่างๆนานาเกิดขึ้นแล้วก็มีค่าใช้จ่ายต่างๆเกิดขึ้นมากมายเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าควรจะจดบริษัทเมื่อไหร่นะคะในคำตอบในมุมมองนุชนะก็คือควรจดเมื่อพร้อมและจริงจังมากพอค่ะพี่
อืม โอ้ทีเนี้ยสมมุติเราพูดคำว่าพร้อมมนุษย์มันก็จะงงกันแบบว่าเมื่อไหร่คือพร้อมเหมือนกับอารมณ์แบบถ้าเป็นพี่อ่ะก็แบบเขาบอกอ่ะให้มีลูกเมื่อพร้อมแต่งงานเมื่อพร้อมอะไรเงี้ยอ่ะจดบริษัทเมื่อพร้อมเนี้ยเอาขอนิยามคำว่าพร้อมหน่อยฮะ
อืม อืมอืมอืม อืม อืมอืม อ่ะสำหรับนิยามคำว่าพร้อมในความคิดนุชนะมันมี3ข้อ3พร้อมนะคะพร้อมแรกก็คือวัตถุประสงค์พร้อมอะค่ะเรามีวัตถุประสงค์พร้อม รู้หรือเปล่าว่าเราอะจะจดบริษัทเพื่ออะไรทำอะไรหารายได้มาจากไหนอันนี้คือวัตถุประสงค์ของการจดบริษัทใช่ไหมคะอันที่2ก็คือการที่เรามีหุ้นส่วนพร้อมนะคะเพราะว่าในปัจจุบันน่ะกฎหมายกำหนดไว้ว่าควรจะต้องนะมีหุ้นส่วนนะคะอย่างต่ำ3คนสำหรับการจดบริษัทดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องมองหาและว่าจะชวนใครมาเป็นหุ้นส่วนเราดีนะคะ แล้วก็ข้อที่3อ่ะเป็นเรื่องของการที่เราจะต้องมีทุนพร้อมนะคะก็ต้องรู้ก่อนว่าจะทำบริษัททำธุรกิจนี้เนี่ยมันควรจะมีทุนเท่าไหร่จะจดทะเบียนเท่าไหร่อย่างไรดีถ้ามี3พร้อมนี้แล้วอ่ะหนูคิดว่าน่าจะ โอเคที่จะจดบริษัทนะคะ
อืมรู้ว่าจะทำอะไรก่อนอันดับแรกเวลาจะจดบริษัทต้องถามตัวเองว่าจะทำอะไรจะจดเพื่ออะไรอันดับแรกรู้เนาะสองคือมีใครทำด้วยไหมเนาะพี่พูดแบบนี้ได้เนาะก็คือหุ้นส่วนคนเกี่ยวข้องแค่ไหนมากมากน้อยแค่ไหนแล้วก็สุดท้าย
อืม ใช่ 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 ใช่
มีเงินหรือเปล่า
ใช่
เอออันนี้แบบจริงจังก็คือเรื่องสำคัญที่สุดคือสมมุติว่าหนึ่งสองพร้อมแล้วหุ้นส่วนพร้อมไม่มีเงินนี่ก็ลำบากฉะนั้นข้อสุดท้ายก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ต้องคิดแต่คนส่วนใหญ่ครับอาจจะไม่ได้คิดที่อย่างแบบนี้ป่ะส่วนใหญ่ก็คือแบบอยากจ
อันนี้สำคัญที่สุดเลย ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ อือฮึ
ดเลยทันทีอะไรเงี้ยฮะทีนี้ในมุมตัวเองอยากจดเนี่ยพี่เข้าใจว่าถ้าอยากจดคนส่วนใหญ่ตอบวัตถุประสงค์ตัวเองได้
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ฉันอยากทำธุรกิจนี้อ่ะฉันเคยทำแบบนี้ในรูปบุคคลอยู่ฉันอยากจะจดบริษัทเพื่อให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ยอ่ะพอตอบวัตถุประสงค์ได้ทีนี้สิ่งที่คนจะงงๆหรือมีคำถามต่อคือหุ้นส่วน
อืม อือฮึ อือฮึ อือฮึ
มุมหุ้นส่วนฮะเมื่อกี้เราต้องคิดมุมไหนบ้างครับ
อือฮึ สำหรับหุ้นส่วนอะค่ะนุชอยากให้มอง2มุมนะพี่ก็คือมุมแรกอะใครจะมาเป็นหุ้นส่วนเรานะคะคิดง่ายๆเหมือนเราเวลาทำเปิดบริษัทเนี่ยมันเหมือนกับการชวนเพื่อนมาทำงานกลุ่มเนาะมันต้องมีหุ้นส่วนที่แบบเราเชื่อใจอะแล้วก็พร้อมที่จะทำงานไปพร้อมๆกันนะคะถ้าสมมุติว่าทำงานกลุ่มแล้วแบบdirection ไม่เหมือนกันวัตถุประสงค์ไม่เหมือนกันน่ะมันก็ยากที่จะสำเร็จถูกไหมคะในเรื่องของใครมาเป็นหุ้นส่วนเรานะคะลำดับที่2ก็คือสัดส่วนของการถือหุ้นนะคะเพราะว่าสัดส่วนของการถือหุ้นเนี่ยจะต้องแบ่งกันดีๆเลยนะคะเนื่องจากว่า1เนี่ยมีผลเกี่ยวกับเรื่องอำนาจในการตัดสินใจในบริษัทนะคะแล้วก็อันที่2อ่ะมีผลเกี่ยวกับเรื่องของ การได้รับกับปันผลเพราะว่าปันผลเนี่ยมันจะผันแปรตามจำนวนหุ้นที่เราถืออยู่ด้วยนะคะสัดส่วนหุ้นที่เราถืออยู่ด้วยค่ะ
อืมอ่ะรู้ว่าใคร
อันนี้ก็จะเป็น 2เรื่องที่ควรจะคิด
ไอ้คำว่าใครเนี่ยสมมติเราชวนมาเราควรชวน
อืม
คนแบบไหนคือมันจะเป็นแบบนี้พี่อันนี้พูดในมุมนักคนทำธุรกิจหลายคนที่เขาทำเขาก็จดคนเดียว
อื อๆๆๆ
จดคนเดียวแล้วก็ไปหาอีกสองคนมาใส่แบบถือหุ้น
อืม อือๆๆ
99%แล้วอีกสองคนถือแบบคนละหนึ่งหุ้นอย่างเงี้ยไอ้แบบนี้แนะนำไหม
อือๆ อือๆๆ ก็สามารถทำได้นะเนื่องจากว่าถ้าสมมุติว่าเราสามารถรันธุรกิจด้วยตัวคนเดียวได้ไม่จำเป็นต้องแบบมีใครมาร่วมมาเกี่ยวข้องนะคะซึ่งหลายๆบริษัทในประเทศไทยอะแบบ
อืม
SME เล็กๆอะค่ะเขาก็ เป็นธุรกิจที่มีผู้ถือหุ้นใหญ่ๆอะประมาณ 98%น่ะอยู่คนเดียวเลยนะคะแล้วก็อีก2คนอาจจะเป็นพ่อหรือเป็นแม่ก็ได้นะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ
อ่ะอันนี้คือเคสสำหรับคนที่รันไหวแต่ทีนี้ถ้าคนที่รันแบบจะชวนกันมาทำอ่ะสมมติเราสองคนจะชวนกันทำบริษัทอย่างเงี้ยอันนี้คุยกันแบบในมุมพี่กันรู้สมมติเราจะจดบริษัทด้วยกันเราสองคนจดไม่ได้อยู่แล้วมันต้องมีสามคนใช่ป่ะ
อืม อืม อือๆๆ
ทีนี้หลักคิดมันคิดไงอ่ะเราจะหาใครมาเป็นคนที่สามสมมติเพื่อนกันนะส่วนใหญ่เขาชอบเริ่มกันคู่ๆไงเราควรทำไงดี
ใช่ อะฮะ เออๆๆ
อืม
คือถ้าเราเป็น key person น่ะ เราก็ควรจะถือหุ้นเยอะสุดถูกป่ะพี่คือเพราะว่าสมมุตินะถ้าพี่ชวนคนที่3มาแล้วบอกว่าเฮ้ยหารเท่าเลยอะไรเงี้ยอ่ะพี่
อืม
33% นุช 33% แล้วเพื่อนอีก 33% น่ะแล้วอ่ะอาจจะเป็นนุชที่แบบเป็น key person สำหรับบริษัทนี้เนาะ หนูก็แบบมี know how ก่อตั้งสร้างบริษัทขึ้นมาสุดท้ายแล้วแม่ง พี่กับเพื่อนนะคะแบบเหมือนผิดใจกับนุชละกันเนาะพี่กับเพื่อนก็มาโหวตนุชได้นะเพราะว่าพี่กับเพื่อนรวมกันก็ 66% ถูกปะโหวตให้นุชตกจากแบบการเป็นกรรมการบริหารบริษัทอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนกับว่านุชก็เหมือนไม่มีอำนาจในการบริหารบริษัทเลยอะไรประมาณเนี้ยพี่อืม
อืม งั้นแปลว่าใช้คำนี้แล้วกันคนที่เป็น key person คนสำคัญหรือคนที่มีอำนาจตัดสินใจควรจะถือสัดส่วนหุ้นมากที่สุดหรือมีทีมที่หรือมีกลุ่มคนที่ถือมากที่สุดเช่นสมมุติว่าพี่กับเพื่อนอยากทำธุรกิจแล้วชวนนุชมาทำ
ใช่ ใช่
พี่กับเพื่อนก็ควรจะต้องคุยกันว่าใครจะเป็นสัดส่วนมากที่สุด
อือฮึ
ถูกป่ะ
ใช่ไม่ควรแบ่งเท่ากัน
แบบนี้เออ
อืม
เออโอเคไม่ควรแบ่งเท่าๆเพราะถ้าโหวตหรือมีปัญหาอะไรเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้
อืม
งั้นตรงนี้มันต้องกำหนดไว้ตั้งแต่แรกทีนี้เมื่อกี้นุชพูดมาคำหนึ่งนะนอกเรื่องนิดนึงพี่อยากรู้มันมีคำว่ากรรมการใช่ไหมผู้ถือหุ้นและกรรมการ
ใช่ อืม
ไอ้สองคำนี้มันมีความต่างกันไงฮะเผื่อคนฟังยังแบบไม่เคยได้ยิน
อืม ผู้ถือหุ้นนะคะในฐานะผู้ถือหุ้นของเราเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือน บุคคลที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะในรูปแบบของการถือหุ้นนะคะสิ่งที่เราจะได้ก็คือว่าจะได้เงินปันผลนะคะตามสัดส่วนหุ้นที่เราถือนะคะแต่ทีนี้เนี่ย บริษัทมันจะรันได้ก็ต่อเมื่อมีคนมาบริหารเนาะบางทีเนี่ยผู้ถือหุ้นอาจจะไม่ได้เป็นกรรมการก็ได้ แต่ว่าในบางครั้งนะคะผู้ถือหุ้นอาจจะได้รับการโหวตให้เป็นกรรมการนั่นเองเนาะซึ่งพอเป็นกรรมการเนี่ยก็จะมีอำนาจในการตัดสินใจในการบริหารงานต่างๆในกิจการนะคะ ซึ่งก็ อันนี้ก็จะเป็นคนที่บอก direction ของธุรกิจโดยที่กรรมการเนี่ยอาจจะเป็นทั้งคนในก็ได้หรือเป็นคนนอกก็ได้คนนอกก็คือเราไปจ้างเขามาเป็นกรรมการบริหารเพราะเราแบบอาจจะไม่มีเวลาหรือไม่ได้มีแบบโน้ตฮาวความรู้ที่เพียงพออะไรประมาณเนี้ยพี่
อืม อ๋อโอเคแสดงบริแสดงว่าจริงๆแล้วผู้ถือหุ้นน่ะมีอำนาจเหนือกว่ากรรมการนิดนึงเหมือนกันนะเพราะเขาต้องไปจ้างกรรมการมา
อืม อืม
ถ้ามองในมุมธุรกิจใหญ่ๆอันนี้พูดแบบในบริษัทในตลาดเขาก็จะมีกรรมการคนนอกที่มาแบบช่วยบริหารจัดการให้ผู้ถือหุ้นก็ดูแลก็โหวตก็อะไรกันไปก็กำหนด
อืม ใช่ อืม ใช่
direction นู่นนั่นนี่กรรมการมีหน้าที่ทำแต่ถ้าเป็นธุรกิจกลับมาแบบคนเริ่มต้นอย่างเราเนี่ย
ใช่ ใช่
สิ่งสำคัญคือส่วนใหญ่นะที่เจอคือกรรมการกับผู้ถือหุ้นน่ะ
อะฮะ อือๆ
มักจะคนเดียวกันอยู่แล้ว
ใช่
อืม
โดยที่แบบกรรมการมักจะเป็นคนที่แบบมีหุ้นส่วนใหญ่ในกิจการก็คือ
อ่า ก็
รวบรัดทั้งหมดเลยอะไรเงี้ย
ใช่
อืม
ก็เอาง่ายๆสมมุติอันนี้สรุปตรงนี้ก่อนขั้นไวๆนะสำหรับคนที่แบบอยากมีอำนาจคนเดียวทุกอย่างคนเดียวคุณต้องเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่และเป็นกรรมการ
อืม อืม
ถูกไหม
ใช่ถูกต้องค่ะใช่ค่ะ
แต่ถ้าสมมติหุ้นส่วนหลายคนต้องเคลียร์ให้ดีว่าใครจะมีอำนาจมากที่สุด
ใช่ค่ะ
ทีมไหนกลุ่มไหนจะมีอำนาจมากที่สุดแล้วใครจะรับผิดชอบหน้าที่กรรมการเนาะอันนี้คือ
ใช่ ใช่ถูกต้อง
สิ่งที่ฝากไว้นี่คือในสัดส่วนเรื่องของหุ้นส่วนเรื่องของการจัดการนะครับวางแผนให้ดีทั้งเรื่องของ คนรู้จักทีมงานแล้วก็
อือฮึ
รวมถึงจะใช้เงินกันยังไงเพราะพอเป็นลงทุนมันก็ต้องแบ่งกันถูกป่ะ
ใช่
สัดส่วนการถือหุ้น
ใช่ค่ะใช่
ครับ
ใช่
เพื่อนทำธุรกิจด้วยกันได้ไหมนุช ในความเห็น
ทำได้แต่ว่า
อืม
ถ้าไม่กลัวนะว่าจะแบบทะเลาะกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันก็มีมาหลายรอบแล้วที่แบบว่าเฮ้ยเป็นเพื่อนกันรักกันอยู่ดีๆตอนหลังแบบทำธุรกิจร่วมกันเนี่ยสัดส่วนหุ้นไม่ลงตัวผลประโยชน์แบ่งไม่ลงตัวสุดท้ายแบบเลิกกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในมุมมองของบริษัทอะหนูว่ามันมีความชัดเจนอย่างนี้ก็คือว่ามันสามารถแบ่งสัดส่วนหุ้นได้ตั้งแต่เริ่มอะพี่
เออ อืม อืม
เพราะนั้น
อืม
มันอาจจะแบบทะเลาะกันยากกว่าการที่เราแบบว่า เป็นบุคคลธรรมดา3คนมาทำธุรกิจร่วมกันมันแบ่งไม่ถูกอะว่าเฮ้ยวันนี้มึงเอาไปเท่าไร กูเอาไปเท่าไรอะไรประมาณนั้นนะพี่อืม
เออ เออนึกออกคือเอาสุดท้ายเถียงกันแต่กูมีอำนาจมากกว่ามึงอ่ะ อันนี้อาจจะ clear cut ตั้งแต่แรกถูกป่ะถ้าจบได้ตรงนี้มันอาจจะคุยกันง่ายเนาะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง
ใช่ ใช่ ใช่และ ใช่และในเรื่องของผลประโยชน์อะมันมีไอ้ตัวสัดส่วนหุ้น กำหนดไว้เรียบร้อยแล้วอะมึงจะเอาไปแบบมากกว่าสัดส่วนนั้นมันก็ไม่ได้อะไร
อืมอืม โอเคฮะอันนี้เป็นแนวทางนะครับสำหรับใครอยากจะตั้งธุรกิจใครจะชวนหุ้นส่วนก็เอาเรื่องพวกนี้ไปคิดด้วยทีนี้มาอีกเรื่องนึงเราพูดถึงเรื่องเงินไปแล้วเรื่องเงินทุนจัดตั้งไปแล้วแบบคร่าวๆซึ่งเรื่องนี้เดี๋ยวไว้คุยในตอนอื่นๆทีนี้มีคำหนึ่งที่คนชอบพูดที่พี่เจอบ่อยเลยก็คือว่า
อืม อืม อือๆ
จดบริษัทเนี่ยมันจะแบบประหยัดภาษีอ่ะเอาจริงๆอันนี้แชร์ในมุมเราเลยฮะทั้งคู่ทั้งบัญชีและภาษี
อืม
มันต้องคิดไหมคือ <laughs> เอาจริงๆถ้าพูดแบบกับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังจริงๆคือโคตรเบื่อคำถามนี้เลยแต่ว่าอ่ะนั่นแหละ
อืม เออ
ต้องคิดเรื่องภาษีไหม
คือ ภาษีมันก็ต้องคิดนะแต่มันไม่ใช่เรื่องเดียวในชีวิตอะที่พี่ต้องคิดในการจดบริษัทเว้ยก็คือว่าแบบสมมุติว่าถ้าพี่คิดว่าแบบ จดธุรกิจอะแล้วมันมีอัตราภาษีที่ลดลงอะมันก็อาจจะถูกนะเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นกับดักมากๆเลยนะสำหรับคนจดบริษัทเพราะว่า อัตราภาษีนิติบุคคลอะมันอยู่ที่ maximum 20%ใช่เปล่าส่วนอัตราภาษีบุคคลธรรมดาถ้าเราทำธุรกิจในรูปบุคคลมันอยู่ที่ 35%เทียบตัวเลขกันง่ายๆอย่างเงี้ยพี่รู้แน่นอนแน่นอนเลยว่าแบบเฮ้ยควรจดบริษัทเพราะว่าอัตราภาษีมันต่ำกว่า แต่มันมีหลายอย่างที่ เจ้าของกิจการไม่ได้มองในมุมอื่นด้วยก็คือว่ามันก็จะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นนะคะจากการที่เราจะต้องจัดทำบัญชีทำ เอกสารต่างๆให้เป็นตามกฎระเบียบที่กฎหมายกำหนดนะคะรวมไปถึงการจัดให้มีผู้สอบบัญชีอ่ะซึ่งสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่แบบ โคตรวุ่นวายอ่ะมันเสียเวลามากเลยอ่ะแล้วก็เสียเงินด้วยนะคะถ้าเรามองมุมนั้นด้วยอ่ะมันก็น่าจะดีก็คือควรจะมองหลายๆมุมไม่ใช่แค่เรื่องภาษีอย่างเดียวค่ะ
อืม อืมมองว่ามีภาษีประหยัดได้จริงแหละถ้ารายได้มันสูงถึงจุดหนึ่งแน่นอนภาษีมันก็ save กว่าแหละแล้วก็แต่ว่าในสิ่งอื่นๆที่มันต้องทำมันเพิ่มขึ้นเหมือนกันนะมันก็วุ่นเหมือนกันนะ
อืม อื ม ใช่ ใช่
ใช่อะครับ
ใช่
อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เจ้าของหลายคนไม่รู้แล้วแบบมองเรื่องประโยชน์ที่ได้ก่อนก่อนจะดูว่าตัวเองเสียอะไรไป
ใช่
นะกับอีกคำถามหนึ่งนุชอันนี้พี่ถามต่อไปด้วยกันเลยมันก็จะมีคำถามต่อเอ๊ะพอพูดถึงภาษีมันก็จะมีคำถามต่อแหละอย่างนี้มันดูจากพวกรายได้ดูจากกำไรนี่
ใช่ อือๆ อืม
อย่างนี้พี่ผมมี10ล้านผมควรจะจดบริษัทไหมรายได้10ล้านจดดีไหมกำไร3ล้านจดเลยดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับเอาแบบเนี้ย
อา อา อาๆ
logic การคิดมัน work ไหม
เออมันต้องแบ่งเป็น2เรื่องนะเพราะว่า 1เขาจะถามว่ารายได้เท่าเนี้ยจดบริษัทไหมเรื่องรายได้อะเวลามาถามแบบเนี้ยก็คือต้องทำความเข้าใจแบบนี้ก่อนว่าการคำนวณภาษีนิติบุคคลรวมไปถึงบุคคลธรรมดาเนาะมันคิดจากฐานที่เป็นกำไรสุทธิหรือว่าจากฐานแบบรายได้แบบสุทธิจากการหักลบค่าใช้จ่ายออกไปแล้วพี่แล้วทีนี้เนี่ย
อืม ใช่
ถ้ามาถามว่ารายได้เท่านี้ควรจดบริษัทไหมเหมือนมาถามไม่ตรงคำตอบอะค่ะเพราะว่า อีฐานภาษีอะมันคำนวณจากกำไรสุทธิไม่ใช่คำนวณจากรายได้นั่นเองนะคะ
อืม อืม
อ่ะและเรื่องถัดมาเรื่องที่2ก็คือเรื่องกำไรเท่านี้ควรจะจดบริษัทไหมนะคะ ก็มันก็ต้องดู2ประเด็นนะคะประเด็นแรกก็คือกำไรของนิติบุคคลเนี่ยในรูปบริษัทอะคำนวณจากรายได้หักค่าใช้จ่ายใช่ปะและไอ้ค่าใช้จ่ายตัวดีเลยเพราะว่าค่าใช้จ่ายอ่ะมันเป็นค่าใช้จ่ายที่ต้องมีเอกสารจริงเกิดการทำบัญชีขึ้นจริงดังนั้น เราจะมาแบบเหมือนติดนิสัยหักค่าใช้จ่ายแบบเหมาๆอ่ะแบบบุคคลธรรมดาไม่ได้นะคะเพราะนั้นตัวค่าใช้จ่ายอ่ะควรจะมีเอกสารหลักฐานที่เพียงพอนะคะแล้วก็เชื่อถือได้สำหรับการคำนวณภาษีเงินได้นิติบุคคลนะคะรวมไปถึง จะประหยัดภาษีไหมก็ต้องมาดูต่อเนาะว่าเราเทียบว่าภาษีเงินได้นิติบุคคลคำนวณมาได้เท่าไหร่แล้วก็ น้อยหรือมากกว่าภาษีบุคคลธรรมดาถ้าสมมุติว่าน้อยกว่าอยากให้ไปดูต่อค่ะว่า ตัวภาษีที่ประหยัดได้อะมันประหยัดได้แบบมากกว่าค่าใช้จ่ายที่เราต้องจ่ายเพิ่มในการมีบริษัทหรือเปล่านะเช่นค่าทำบัญชีค่าตรวจสอบบัญชีค่าจดทะเบียนบริษัทจ้างพนักงานธุรการนั่นนี่โน่นอะไรเงี้ยถ้า
อืม อืม
ประหยัดได้เวลาเทียบกันแล้วอ่ะก็อาจจะเป็นแนวคิดที่ดีในการจดบริษัทค่ะ
ถ้าเทียบเรื่องรายได้เรื่องกำไรเนี่ยจริงๆมันไม่ได้ส่งผลถึงภาษีโดยตรงนะสุดท้ายมันต้องดูบรรทัดสุดท้ายคือพอคิดภาษีแล้วมันเท่าไหร่
อืม
ต้องบอกแบบนี้นะสำหรับหลายคนสรุปจากเมื่อกี้นิดนึงคือบุคคลกับนิติบุคคลวิธีคำนวณภาษีมันไม่ได้เหมือนกันเป๊ะ
อืม อืม อืม
พอมันไม่เหมือนกันมันก็ไม่ได้แปลว่าเราจะเทียบแบบรายได้หรือกำไรได้เพราะวิธีมันไม่ใช่แต่สิ่งที่ต้องเทียบคือบรรทัดสุดท้ายคือภาษีงั้นต้องตอบให้ได้ก่อนว่าประหยัดภาษีมากกว่าหรือเปล่า
ใช่ อืม ภาษี
นะอาจจะเท่ากันแล้วกิจการแต่ละกิจการก็ไม่เหมือนกันด้วย
ใช่
รายได้บางกิจการไม่กี่ล้านก็จดได้ฮะบางกิจการอาจจะต้องแบบรอ10ล้านเลยก็ได้ฉะนั้นสิ่งสำคัญคือต้องดูว่าถ้าจดแล้วมันประหยัด
ใช่ ใช่ ใช่
หรือเปล่า
อืม
รวมถึงเมื่อกี้ที่น้องนุชพูดคือพอจดบริษัทมันไม่ได้จบแค่การจดนะมันมีค่าใช้จ่ายอื่นตามมา ค่าทำบัญชีค่าสอบบางทีต้องจ้างเด็กเพิ่ม
อืม
มาเก็บเอกสารบางทีต้องไปนู่นนั่นนี่ทำอะไรพวกนี้มากขึ้นรวมถึงเวลาเจ้าของที่เสียไปด้วยก็
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาตรงนี้มาพิจารณาด้วยดังนั้นถ้าสรุปเราพูดแบบนี้ได้ไหมนุชว่า เอาจริงๆแล้วเราไม่ควรตอบแค่ว่าประหยัดภาษีได้อย่างเดียวเป็นคำตอบ
ใช่ มันไม่ใช่คำตอบสุดท้ายอะ
เราควรจะดูทุกอย่าง อืม
เราควรจะดู แบบ360องศาเลยอะอย่างเงี้ยให้รอบมุมมอง นะ
ใช่ครับใช่แต่บางทีมันเป็นแบบนี้ไหมคือพี่ที่พี่เจอมาคือแบบบางคนนะครับเขาก็
อืม
เรียกว่าอะไรเดีย ไม่ได้ต้องจดไม่ได้คิดจะจดเพราะภาษีแต่แบบ ลูกค้าบอกว่าถ้าคุณไม่เป็นบริษัทคุณขายให้เราไม่ได้อะ
อืม
แบบนี้ก็จบก็เกมแล้วนะคือไม่ต้องไปดู
อืม ใช่
360แบบเมื่อกี้ด้วยถูกป่ะ
ใช่ๆ
คือจะขายไหมล่ะจะขายต้องจดบริษัทอย่างเงี้ย
ใช่ถูกต้อง
ฉะนั้นบางทีมันมีปัจจัยอื่นที่ไม่ใช่
อืม
ภาษีไม่ใช่กำไรไม่ใช่รายได้ด้วยมันอาจจะเป็นปัจจัยอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นครับอันนี้เป็นสิ่งที่อยากเน้นไว้ดังนั้น
อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่าเอาภาษีเป็นตัวตั้งแต่เอามาเป็นประเด็นในการตัดสินใจได้เนาะใช้คำนี้
ใช่ใช่ค่ะ
อีกอันนึงที่หลายคนงงฮะก็คือเรื่องของการขอสินเชื่อแล้วกันนะคือเขาจะพูดกันแบบนี้จดบริษัทแล้ว
อือๆๆ
ทำแบบขออะไรเดียวขอกู้ง่ายกว่า
อือๆๆๆ
เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย
คืออันเนี้ยต้องบอกไว้เลยว่าแบบเหมือนถ้าจดบริษัทอะอาจจะขอกู้ง่ายกว่าจริงนะคะเพราะว่าเรื่องแรกก็คือว่าเนื่องจากพอเราจดบริษัทแล้วอะเราถูกกำหนดว่าเราจะต้องจัดทำบัญชีนะพอเราจัดทำบัญชีมันก็จะมีเอกสารหลักฐานที่มันน่าเชื่อถือเพียงพอสำหรับการที่จะไปขอกู้เงินจากธนาคารนะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะถ้าสมมุติว่าขอกู้ในรูปแบบของนิติบุคคลน่ะมันก็จะมีผลิตภัณฑ์สินเชื่อต่างๆมากมายที่นิติบุคคลสามารถกู้ได้ยกตัวอย่างเช่น letter of guarantee letter of credit หรือว่า soft loan อะไรต่างๆเนี่ยถ้าเราเอาไปเทียบกับบุคคลธรรมดาค่ะบุคคลธรรมดาจะมีแบบเขาเรียกอะไรประเภทของผลิตภัณฑ์สินเชื่อที่น้อยกว่านะคะถ้าเทียบกับนิติบุคคลแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะพี่ก็คือว่ามันก็ไม่ได้แค่เป็นปัจจัยเดียวนะคะที่เขามองว่าคุณเป็นนิติบุคคลหรือบุคคลธรรมดาเราต้องมองไปต่อว่าแบบสุดท้ายแล้วอะข้อมูลทางการเงินที่เรามีหรือว่าสุขภาพจริงๆของบริษัทอะก่อนที่จะไปขอกู้เขาอะมาทำอะไรสักอย่างสุขภาพบริษัทเราดีมากน้อยขนาดไหนอืม
อืมใช่อันนี้สำคัญมากคือเราไม่ได้จะคือคนไม่คงไม่มีใครอยากจดบริษัทมาเพื่อกู้เงินนะ
อืม
ถูกไหมก็
ใช่
คนก็กู้มาจดมาคนต้องการเงินเพราะว่าต้องการมาทำธุรกิจดังนั้นมันจะไม่ใช่เป็นประเด็นที่เอามาคิดกันโดยตรงแต่ว่าถามว่าการมีข้อมูลที่ดีไม่ว่าคุณจะเป็นบุคคลหรือเป็นบริษัทมันดีกับคุณอยู่แล้ว
ใช่ อืม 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 อืม
สำคัญตรงนี้
ใช่
มันอาจจะทำให้คุณตัดสินใจได้ด้วยซ้ำว่าแบบอ๋อที่คุณต้องเป็นบริษัทเพราะว่าคุณจะขยายอะไร
ใช่ค่ะ
เนาะซึ่งสินเชื่อกับหุ้นส่วนก็อาจจะเป็นประเด็น2ประเด็นที่เอามาคิดได้คืออาจจะไม่ต้องกู้ก็ได้
อืมใช่ค่ะ
แต่ไปหาหุ้นส่วนที่เขามี
อืมใช่
เงิน หรือมี
ก็สามารถทำได้
ก็สามารถช่วยได้ใช่อันนี้เป็นมุมในเรื่องของการหาเงินก็อาจจะเป็นอีกแบบนึงมีแผนโปรเจกต์ที่ดีก็อาจจะหาหุ้นส่วนที่ดีได้นะครับสตาร์ทอัพหลายเจ้าก็ทำแบบนี้
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
นะอันนี้ก็คือเป็นแนวทางแล้วกันนะครับอีกคำถามนึงนะคำถามสุดท้ายครับสมมุติพูดมาถึงตรงนี้แล้วฟังมาใครฟังมาถึงแล้วแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเอางี้พอฟังพวกพี่พูดแล้วผมแบบหรือหนูแบบไม่อยากจดบริษัทแล้วอะถ้าไม่จดบริษัททำอะไรแทนได้ไหมอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อือๆๆๆ ทำอะไรแทนได้เปล่าก็คือเป็นบุคคลธรรมดามันก็ยังค้าขายได้นะพี่มันไม่ได้มีกฎหมายกำหนดว่าพี่แบบห้ามเปิดแบบเว็บเพจขายของออนไลน์ถูกเปล่าเออการเป็นบุคคลธรรมดาคุณก็ยังขายของได้นะคะหรือว่าอีกรูปแบบหนึ่งก็เป็นแบบห้างหุ้นส่วนจำกัดอันนี้ก็จะแบบเหมือนใช้หุ้นส่วนน้อยหน่อยอย่างเช่น2คนนะคะกฎระเบียบต่างๆมันก็อาจจะแบบน้อยกว่าบริษัทหน่อยอะไรเงี้ยก็สามารถทำได้นะคะหรือว่า
อืม เออ อืม
ในมุมที่3ก็คือเป็นบริษัทไปเลยนะคะก็อันเนี้ยก็จะกฎระเบียบมากที่สุดนะคะแล้วก็เอกสารหลักฐานต่างๆการประชุมอะไรต่างๆมันก็ต้องมีให้พร้อมนะคะ
อืมโอเคอันนี้คือแนวทางเนาะก็คือถ้าคิดว่ายังไม่พร้อมก็ไม่จดก็ไม่ผิดนะคือบางทีแบบมันไม่ต้องไปตามคนอื่นหรือว่าเมื่อกี้ที่นุชบอกครับเป็นห้างหุ้นส่วนก็ได้
อืม อืม อืม
ถ้าแบบคิดว่ากฎระเบียบมันน้อยกว่าแบบไม่วุ่นวายเท่าบริษัทก็เป็นทางเลือกหนึ่งเนาะก็แล้วแต่ว่า
ใช่ ใช่ ใช่
จะเลือกแบบไหนยังไงอันนี้เอาให้เหมาะสมนะครับโอเค
ใช
มาถึงตรงนี้ละทิ้งท้ายฮะสำหรับตอนแรกของเราฮะเรื่องของมือใหม่จัดการเรื่องบริษัทจดเมื่อไหร่ดีอะไรยังไง
่ อือๆๆ
สรุปนิดนึงครับนุชว่ายังไงดี
หนูว่าสำหรับคนที่แบบมีความใฝ่ฝันเนาะอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะการจดบริษัทเนี่ยก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ทุกคนน่ะสามารถทำได้นะคะแต่ว่าเวลาที่เราจะจดบริษัทอะค่ะนอกจากมุมมองภาษีว่าประหยัดภาษีเพิ่มขึ้นมากไหมนะคะเราจะต้องชั่งน้ำหนักกับค่าใช้จ่ายอื่นๆที่เกิดขึ้นตามมานะคะรวมไปถึงเวลาที่เสียไปในการ ทำเอกสารต่างๆให้เป็นไปตามกฎระเบียบที่กฎหมายกำหนดนะคะแล้วก็จำไว้อย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าอยากจดบริษัทอะถามตัวเองก่อนนะว่าพร้อมหรือเปล่าพร้อมมีพร้อม3เรื่องนะคะพร้อมเรื่องแรกก็คือพร้อมวัตถุประสงค์นะคะรู้ว่าตัวเองจะทำอะไรเรื่องที่2หุ้นส่วนพร้อมนะคะแล้วก็เรื่องที่3ก็คือว่ามีทุนจดทะเบียนพร้อมนะคะถ้ามีทั้งหมด3พร้อมนี้หนูคิดว่าการจดบริษัทก็คงไม่ใช่เป็นเรื่องยากอีกต่อไปสำหรับทุกคนนะคะ
ครับผมโอ้โหโอเควันนี้น่าจะทำให้หลายคนได้เข้าใจมากขึ้นนะถึงภาพรวมซึ่ง
อืม
Zero to Profit ของเราก็ยังจะมีตอนอื่นๆต่อไปนะครับที่เราจะมาพูดคุยกันสำหรับมือใหม่ใครที่มีคำถามอยากรู้อะไรก็สามารถส่งมาที่
ค่ะ ใช่
inbox fanpage Zero to Profit ก็ได้หรือว่าจะ
ได้ค่ะ
คอมเมนต์ในทุกช่องทางที่คุณได้ดูอยู่นะครับเราฝาก Zero to Profit Podcast ไว้ทุกช่องที่คุณดู
ใช่ค่ะ
podcast นะครับไม่ว่าจะเป็น Spotify Podbean SoundCloud รวมถึงช่องทางอื่นๆที่ใช้ฟัง podcast สามารถพูดคุยกับเราได้หมดรวมถึง YouTube ด้วยสำหรับคนที่อยากจะดูเป็นวิดีโอนะครับติดตามพวกเราได้เป็นประจำทุกสัปดาห์ครับเดี๋ยวจะมาเรื่อยๆแบบนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์
ค่ะ
Subscribe ด้วยนะครับผมวันนี้เราสองคนนะพี่หนอมกับน้องนุชลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ตอนต่อไปครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ